ขอขอบคุณภาพจาก AIS Play แฟนบอลชาวไทยสามารถรับชมการแข่งขันฟุตบอล ThaiLeague ตลอดฤดูกาลทั้งชมสด ย้อนหลัง และไฮไลท์พิเศษ ได้บน AIS Play ดูฟรีทุกเครือข่าย ไม่ต้องสมัครแพ็กเกจเพิ่ม ทั้งบนมือถือผ่านแอปพลิเคชัน AIS Play เว็บไซต์ aisplay.ais.co.th กล่อง AIS Play Box Samsung Smart TV และ Apple TV หากเพื่อนๆชอบใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา Friendsport ด้วยนะครับ